สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังชมรายการ Blue Sky สายตรงนะครับรายการสายตรง Blue Sky ครับออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่นะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่มาพบปะพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้รู้ข้อมูลข่าวสารของ ฟ้าวันใหม่เราสถานีเราว่าจะไปเที่ยวไหนจะไปทำอะไรกันเราก็ชวนคุณผู้ชมไปร่วมสนุกกับเราด้วยหรือมีความคืบหน้ามีอะไรเกิดขึ้นในสถานีเราเราก็จะเรียนให้คุณให้คุณผู้ชมได้ทราบผ่านทางรายการนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็มากับผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ของเราครับคุณเถกิง สมทรัพย์ครับสวัสดีครับคุณเถกิงครับ
ครับ สวัสดีครับ <coughs> ผมจะถามคุณวิทเยนก่อนนะถามผ่านคุณผู้ชมด้วย
ครับ
ว่า ปีใหม่ฟ้าวันใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราอาจจะมีการปรับปรุงรายการสายตรงบลูสกาย
อืม
นะฮะ เราให้ผู้ชมของเราเนี่ย ดูรายการเราเนี่ยตอนบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยมาเป็นปีแล้วนะ ก็จะย้ายไปให้คุณผู้ชมเนี่ยตอนบ่ายๆ
ฮะ
แก่ๆนะฮะ สักสามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงเนี่ยได้ชมกันบ้าง
ฮะ ครับ
คือบางคนก็ช่วงนั้นก็กลับมาจากเตรียมตัวจะไปรับลูกนะกลับมาจาก
ฮะ
<coughs> รับเด็กแล้ว นะฮะ ถามเป็นความเห็น นะดีไหม
ว่าคุณผู้ชมอยากได้ออกอากาศเวลาไหน
เอ
ให้คุณผู้ชมเอส
อ
เอ็ม เอส มาบอกเราก็ได้นะครับที่
ครับ
สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ว่ารายการเราออกตอนบ่ายโมงดีหรือสักสี่โมง
อืม ใช่
เอาเวลาไหนดีกว่ากันนะครับก็เชิญชวน
หรือว่าอยากจะได้สินค้าอะไรเพิ่มขึ้น
เข้ามา ครับ
นะอันนี้ก็จะจะ
อยากจะคุยอะไรกับเราหรือใช้สินค้าตัวไหนแล้วดีอยากจะแนะนำคุณผู้ชมท่านอื่นเนี่ย
ก็บอกเข้ามาได้
ก็ เอส เอ็ม เอส เข้ามาบอกกับพวกเราได้นะครับอันดับแรกวันนี้เนี่ยคุณเถกิง
ครับ ทีนี้เนี่ย ก็คือทัวร์ใช่ไหม
ใช่ใช่เราจะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับ
เอ๊ะผมถามคุณก่อนคุณหายไปไหนมา
อ๋อช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย คือปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนคุณเถกิงก็เลยถือโอกาสไป ช่วงปีใหม่ไปเที่ยวก็ไปโอ้สวยมากนะคุณผู้ชมอยากถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสในช่วงหน้าหนาวเนี่ยไปไปทางเหนือของเราผมไป
ครับ ฮะ
ผมไปเที่ยวที่เชียงของมาเมื่อวันจันทร์ไปเชียงของจากเชียงของเนี่ยมาที่อำเภอบ่อเกลือ
ครับ อืม
จังหวัดน่าน
น่าน
บ่อเกลือจังหวัดน่านก็เป็นที่ที่ยังสวยงามมากนะครับจากบ่อเกลือก็ไปเที่ยวภูเรือ จากภูเรือก็มาเขาค้อไปภูทับเบิกแล้วก็กลับกรุงเทพกลับมาถึงเมื่อวานเย็น
อ่า ครับ อ่า เกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ ไว้วันหลังจะพาไปเที่ยวทางเหนือบ้าง
เอ่อพรรคพวกของเราที่เพชรบูรณ์เนี่ยก็เคยชวนให้พวกเราเนี่ยจัดทริปนะฮะตั้งนานแล้ว
ครับ
เขาอยากให้ไปภูทับเบิก
ภูทับเบิกนี่สวยสวยมาก
จุดที่มีการปลูกกะหล่ำปลีมากที่สุดในโลกมั้ง
โอ้ใช่เวลาทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยมันจะเห็นเป็นสวนผักเลยอะอยู่เป็นเป็นเหมือนขั้นบันไดอยู่แต่ว่าทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยมันก็จะคดเคี้ยว
<laughs> ฮะ ใช่ อืม
เลี้ยวรถหน่อยเวลาขึ้นไปถึงบนยอดแล้วมองกลับไปนี่เราจะโอ้โห เราขับรถขึ้นมาบนถนนอย่างนี้เหรอ
อ่าเดี๋ยว
คือมันคดมากนะครับ
เดี๋ยวหลังคุณเตรียมมาให้คนได้ชม
ไว้ไว้เตรียมมาให้คุณผู้ชมได้ชม
แต่เที่ยวนี้เห็นบอกว่าจะพาไปกระบี่
ไปกระบี่ก่อนครับ ไปกระบี่ก่อนวันที่เอ่อเจ็ดมีนาคมเนี่ยนะครับ เราชวนไปกระบี่วันที่ เจ็ด แปด เก้า คือ สาม วัน สอง คืน
ครับ
กระบี่เนี่ยสำหรับผมเองถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความงดงามทางด้านเอ่อธรรมชาติของทะเลของท้องทะเลเนี่ยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
เพราะว่าฝั่งอันดามันเนี่ยสวยมากนะครับ
โอ้สวยมาก แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้กระบี่เนี่ยเป็นเมืองที่ เอ่อ ชาวต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เดินทางไปพักผ่อน คือถ้าหากว่า คนที่มาเมืองไทยเนี่ย บาง จำนวนมากก็ไปพัทยาไปภูเก็ตไปสมุย
ครับอ่า
แต่ขณะนี้กลุ่มจำนวนหนึ่งที่อยากจะไปแบบสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติค่อนข้างมากนะฮะไม่ได้มีเรื่องบันเทิงยามราตรีนะแต่ว่าเป็นสัมผัสความงดงาม
ครับ ครับ
<coughs> วิถี ธรรมชาติอันดามันเนี่ยก็กระบี่เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่ง ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมสูง
อืม
นะฮะมากๆที่ที่พักก็แพงนะ
ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบธรรมชาตินะครับ ไม่ให้ชอบทะเลอย่างเดียวเนี่ยที่กระบี่คุณตะเกิงมันมีทั้งป่าชายเลนให้ไปเที่ยว
อืม
มีทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มให้ไปเที่ยวทั้งหมดเลยก็คือ
ครับ
เอ่อเอาเอาง่ายๆก็คือถ้าไปเรื่องของทะเลคือน้ำเค็มเนี่ยที่ที่สวยๆก็มีพีพี
อืม ฮะ
มีที่เอ่อจุดที่เป็นจุดถ่ายทอดเอ้ยไม่ที่ที่ถ่ายรายการถ่าย
สระมรกตอ่ะ
เรื่อง The Beach ไม่เรื่อง The Beach The Beach เนี่ยถ่ายที่อ่าวมาหยา
อืม อ่าวมาหยา
ซึ่งก็เป็นจุดที่สวยงามที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ถ่ายอะไรนะถ่ายโฆษณา เอ่อ เครื่องดื่ม
อ่าใช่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 ยี่ห้อหนึ่งนะครับ
ใช่ไหม ที่เป็นสระมรกตงดงามสีเอ้ยเราก็เคยไปเนี่ยนะแม่น้ำสองสีไงเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ คือแม่น้ำสองสีเนี่ยอันอันนี้เป็นที่ทะเลกระบี่ใสสวยงามมากนะครับเอ่อ <coughs> ที่นี่เนี่ยก็คืออันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่พีพีหมู่เกาะพีพีนะครับซึ่งที่นู่นเนี่ยธรรมชาติก็จะสวยงามเราจะมีโอกาสที่จะไปล่องทะเลเนี่ยไปทั้งที่หมู่เกาะพีพีไปอ่าวมาหยาที่เป็นที่ถ่ายเรื่อง
ครับ
The Beach ใช่ไหมอ่าวมาหยาเนี่ยเป็นหนึ่งในบริเวณที่เขาเรียกว่าพีพีเลพีพีนี่มันจะมีพีพีดอนกับพีพีเล
ครับ
มีสองที่นะครับก็มีที่พีพีเลแล้วก็เราก็จะไปเที่ยวเอ่อเกาะไม้ไผ่หรือเขาเรียกว่าเกาะไผ่
ครับ
ที่เกาะไม้ไผ่เนี่ยมันก็จะมีเป็นแนวปะการังแข็งที่สวยงามก็จะไปชมปะการังกัน
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ไป เอ่อชมความงดงามอย่างที่บอกว่ากระบี่เนี่ยมันมีความหลากหลายทางธรรมชาติมากคือไม่ใช่ทะเลไม่ใช่ทะเลสวยอย่างเดียว น้ำจืดที่กระบี่ก็สวย ที่กระบี่นี่ที่คุณเมื่อกี้คุณตะเกิงพูดถึงก็คือเอ่อน้ำสองสายเป็นเป็นน้ำสองสีเนี่ยนะครับเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าคลองสองน้ำ
ครับ
คลองสองน้ำก็คือน้ำสองอย่างเนี่ยมาเจอกันคือน้ำจืดและน้ำเค็ม
ฮะ นึกว่า นึกว่าน้ำเหล้ากับโซดา
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเพียวๆ
อ่า
น้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับ
โอเค
สองอย่างรวมกันซึ่งสวยงามมากนะครับเราคลองสองน้ำเนี่ยถ้ามีภาพจะให้ดูว่ามัน สำหรับผมนะตอนที่ไปคลองสองน้ำความรู้สึกผมเนี่ยมันเหมือนเข้าไปใน ใน สายน้ำในป่าหิมพานต์เลย
ครับ
เพราะว่ามันสวยธรรมชาติสวยงาม แล้วก็สีของน้ำที่คลองสองน้ำเนี่ย เป็นสีเขียวใสปิ๊งเลย
ครับ
คือมองเห็นพื้นพื้นทรายเลยเนี่ยนะครับ คลองสองน้ำสวยมากนะครับ นอกจากนั้นไปกระบี่เนี่ยก็ต้องแน่นอนว่าต้องได้ลิ้มรสอาหารท้องถิ่นอาหารทะเล เรื่องทัวร์ของเราเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้วครับ
และโดยเฉพาะยิ่งนะฮะเท่าที่เราคุยกันเนี่ย
อ่า
ก็คือว่าวันที่เราไปเกาะกลางเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่จะเป็นชุมชนเกาะกลางซึ่งมันเป็นเกาะอยู่ในเมือง
ครับ
คือข้ามแม่น้ำไปนิดเดียวเนี่ยนะฮะ
อ่า
ช่วงเย็นเราจะจัดบาร์บีคิวริมหาด นะฮะที่โรงแรม บนเกาะนะฮะไอแลนด้า
ครับโรงแรมไอแลนด้านะครับ
นะฮะและจะพยายามที่จะเอาวัตถุดิบ
อ่า
ที่อยู่บนเกาะนั้นเนี่ย เขาปลูกข้าวสังหยดนะฮะ
นี่นี่ก็เป็นภาพเกาะกลางนะครับ
ฮะเขาปลูกข้าวสังหยด
ครับ
ผักผลไม้เนื้อหรือว่าวัตถุดิบที่มีอยู่ในเกาะเนี่ย
นี่ภาพนี้บนเกาะเลยเหรอคุณทักเกอร์
ใช่ครับ
ผมยังตัวผมเองยังไม่เคยไปเกาะกลางเลย
ก็มีความ คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
กับบรรดานักธุรกิจในท้องที่เนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้เข้าไปพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ย
ครับ ฮะ
ที่เกาะกลางเนี่ยมาหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้พยายามที่จะ ทำให้เกิด อะไรโปรแกรมที่มันถาวรขึ้นเช่นไปดูการปลูกข้าวไปดูการเพ้นผ้าบาติกนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็เราก็เลยขอเป็นพิเศษว่าทำยังไงมื้อมื้อเย็น
ครับ
ที่หาด บนเกาะกลางเนี่ยตรงหน้าที่พักก็คือเกาะก็คือโรงแรมไอแลนด้าเนี่ยนะฮะ
ฮะ ฮะ
เราจะสามารถมีอาหารเย็นโดยใช้วัตถุดิบพื้นเมือง
อืม
บนเกาะให้มากที่สุด
ครับ
แล้วอาจจะมีเป็นบาร์บีคิวให้คุณผู้ชมได้ ทำอาหารกันเองด้วยนะฮะ
ครับ
และอีกอันนึงที่จะพยายามขอมาให้ได้ ถ้าคุณผู้ชม จำได้เนี่ยการชุมนุม ของมวลมหาประชาชนตั้งแต่ถนนราชดำเนินมาจนถึง สวนลุมเนี่ย เราจะมีครัวกระบี่
อืม
แล้วก็ครัวกระบี่เนี่ยที่ขึ้นชื่อมากเนี่ยนะฮะ ก็คือขนมจีน
อ๋อจะพยายามเอาขนมจีนมา
โอ้โหขนมจีนครัวกระบี่เนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าสุดยอด
ครับ ครับ อืม
นะฮะใครใครที่
ฮะ
ไม่ลืมรสชาตินะฮะ ผมการันตีเลยว่าเดี๋ยวจะไปจะพยายามไปขอ
ครับ
<laughs> นะฮะ
จังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นหนึ่งในที่ที่เราไปเที่ยวทุกปีแล้วก็ต้องไปทุกปีมีมีเสียงเรียกร้องมาเป็นจำนวนมากนะครับเที่ยวนี้เนี่ยเรารับเพียงแค่หกสิบที่นั่งเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจจะไปเที่ยวกระบี่กับเราเนี่ยก็โทรเข้ามาจองเลยนะครับที่
ทุกปี ครับ
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 เที่ยวนี้เนี่ยเราพักที่โรงแรมกระบี่มาริไทม์
ครับ
ซึ่งกระบี่มาริไทม์ก็เป็นโรงแรมที่ที่สวยมากนะครับแล้วเป็นโรงแรมที่ที่ดีที่สุดคือการจัดประชุมสัมมนานานาชาติเนี่ยระดับประเทศก็เคยจัดที่กระบี่มาริไทม์มาแล้ว
อืม ครับ
นะครับในบริเวณ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ชาวกระบี่เนี่ยเขาภูมิใจนะฮะแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะคิดถึงเท่าไหร่ก็คือว่า สัญลักษณ์ของเมืองเนี่ยถ้าเราไปสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะฮะเสาไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นรูป พระพระอวโลกิเตศวร
อ่าที่สุราษฎร์
ที่ลพบุรีเนี่ยก็เป็นรูปพระรามแผงสอน
อ่า
นะที่เพชรบุรีก็เป็นรูปของ ต้นชมพู่ลูกชมพู่
อ๋อเหรอ
นะฮะ ที่บ้านผมที่ร้อยเอ็ดเนี่ยที่สุวรรณภูมิเนี่ยนะ
เป็นรูปข้าวป่ะครับ
เป็นรูปรวงข้าวหอมมะลิ
อ๋อผมเดาถูก
ใช่ไหม
ฮะ
แต่ที่กระบี่เนี่ยคุณจำได้ไหมเป็นรูปอะไร
ฮะ ปูดำป่ะ
ไม่ใช่
รูปผมจำได้อนุสาวรีย์ปูดำ
เป็นรูปคนก่อนสมัยประวัติศาสตร์
อ๋อนะฮะ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งที่ขุดค้นพบมนุษย์ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยมา มาโห เป็น
อืม
หลายพันปีนะฮะเป็นหมื่นปีด้วยซ้ำ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยเราอาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังให้ละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ วันเที่ยวเที่ยวนี้เนี่ยนะครับไปแล้วรับรองสนุกคุ้มค่ามากนะครับสามวันสองคืนไปพักโรงแรมดีๆมีธรรมชาติให้ชมสวยงามแล้วก็นอกจากนั้นก็ไปเที่ยวตามที่ต่างๆในจังหวัดกระบี่
ครับ
คุ้มค่าในเรื่องของความหลากหลายของธรรมชาติทั้งน้ำทะเลทั้งน้ำจืดทั้งน้ำเค็มทั้งภูเขาทั้งป่าชายเลนเนี่ยนะครับ
ครับ
วันที่เจ็ด แปด เก้านะครับเดินทางวันเสาร์ตอนสายๆกลับมาถึงวันจันทร์ตอนเย็นๆนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมอันนี้คือทัวร์กระบี่นะครับเห็นคุณสเกิงหยิบ
ครับ ฮะ
ศึกเก้าทัพขึ้นมา
<laughs> ศึกเก้าทัพ
จะเริ่มออกอากาศเมื่อไหร่ครับอันนี้
ศึกเก้าทัพเนี่ยนะฮะเป็น
ครับ
สารคดีเป็น ด็อกิเมนทารี
ครับ
กึ่งละครสารคดีกึ่งละครเนี่ย
ครับ
สร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ
ฮะ
โดยกองทัพบกตอนนั้นก็ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยแหละ
ครับ
นะฮะเป็น ประธานคณะกรรมการจัดทำ
อืม
พร้อมกับคุณบรรทุนล่ำซำจากธนาคารกสิกรไทย
กสิกรไทยนะ
เราก็เลยได้ขอลิขสิทธิ์มานะฮะที่จะมาฉายให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ยนะครับกะว่าจะออกตอนแรกเนี่ยใน
ครับ ครับ
วันทหารผ่านศึก
วัน
วันที่สาม
สามกุมภาครับ
กุมภา นะฮะมีทั้งหมด สิบสอง ตอน
ครับ
นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสงครามครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งระหว่าง สยามกับ
พม่า
พม่านะครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับอันนี้เขาก็อิงประวัติศาสตร์ชนิดที่เรียกว่า
ครับ ครับ
เป๊ะๆเลยนะฮะเพราะว่า
ครับ
ข้างในเนี่ยก็มีทั้งหนังสือมีทั้งเอกสาร
ครับ
ที่ทำแบบ คือพอมันเป็นสารคดีกึ่งนิยายเนี่ย
ครับ
กึ่งละครเนี่ยความถูกต้องทางประวัติศาสตร์จะสูงมากนะครับอันนี้ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมได้ติดตามนะฮะคือฟ้าวันใหม่ก็
ครับ
พยายามที่จะหาของดีแล้วก็ของฟรี
หารายการดีๆที่มีประโยชน์มาให้คุณ
<laughs> และมีราคาถูกนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็แต่ยืนยันว่าอันนี้คุณภาพเนี่ย
ครับ
รับรองว่าสนุกสนานนะครับอย่าได้ชมกันคอยติดตามนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงที่เราไปได้ลิขสิทธิ์มาอันนี้ก็ขอมาจากธนาคารกสิกรไทยนะฮะ ก็คือที่ราชเจ้าจอมสยาม
ครับ
ใครที่เคยพลาดจาก ไทย พี บี เอส นะฮะ
ครับ
ก็มาติดตามที่ ฟ้าวันใหม่
ครับ
หลังจากที่จบศึกเก้าทัพเนี่ยเราก็จะนำมาให้ชมกันอันนี้ก็ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วจากธนาคารกสิกรไทยทั้งคู่นะครับ
ครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณด้วย
ครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือรายการใหม่ที่จะเริ่มมีเดือนกุมภาพันธ์
นะครับ ครับคือผมเชื่อว่าคุณผู้ชมของเราจำนวนมากนะฮะ
เป็นต้นไปนะครับ ครับ
ยังไม่ได้ชม
อ่า
ทั้งสองเรื่องนี้หรือถ้าชมไปแล้วเนี่ยดูอีกก็
ครับ
คุ้มค่าคุ้มเวลาที่นั่งชม
ครับนอกจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับมีญี่ปุ่นคุณตะเกิง
อ่าญี่ปุ่นจะเป็นวันที่สาม
ญี่ปุ่นวันที่สามกุมภานี้แล้วนะครับก็ใครที่อยากจะไปเทศกาลหิมะที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีแค่ปีละครั้งเดียวและครั้งละสัปดาห์เดียว ตั๋วหาไปยากมากๆโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยยากมากในช่วงนั้นนะครับ
แล้วเที่ยวนี้เนี่ย คุณสาธิตวงศ์หนองเตย
ครับ
นะฮะ
confirm ยืนยัน
confirm ยืนยันว่าไปด้วย
ว่าไปด้วยแกขอเอกสารเพื่อจะไปขออนุญาตทางคสช.ออกนอกประเทศแล้วฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องเชิญคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าคุณสาธิตหรือผู้ใหญ่สาธิตเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องขออนุญาตด้วย
นะครับ แล้วก็
นะครับ
ปกติเนี่ยคุณสาธิตเวลาไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะไปกับครอบครัว
ครับ
เที่ยวนี้ฉายเดี่ยว นะฮะแล้วก็
ไม่ได้ใช้เดียวไปครอบครัวฟ้าวันใหม่
ครอบครัวฟ้าวันใหม่แล้วก็ไปกันสามสิบ
ครับ
เพียงสามสิบคน
สามสิบที่เท่านั้นครับ
นะฮะตอนนี้เหลืออยู่สิบสองที่
อ่า
นะฮะเหลือสิบสองที่เนี่ยนะครับคือพูดง่ายว่าตลอดระยะเวลา ห้าหกวันเนี่ย ใครอยากจะพูดคุยกับคุณสาธิตในเรื่องราวต่างๆเต็มที่เลย
โอ้เต็มที่เลย เพราะแยกไม่ได้อยู่แล้วไปอย่างนี้นะครับนะครับ
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับเพียงเหลือเหลือสิบสองที่นะฮะ
ครับ ครับ
โทรศัพท์มาขอรายละเอียดหรือท่านที่ขอรายละเอียดไปแล้วอยากจะตัดสินใจทันทีทันใดก็เรียนเชิญนะครับ
รีบจองเลยครับ คือบางท่านเนี่ยลังเลบอกว่าเอ๊ะไปแล้วไม่มีเพื่อนเลยจะไป
ครับ
คือคนที่ไปเนี่ยนะครับเพื่อนกันทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่
<laughs> คอเดียวกัน
คอเดียวกันดูสถานีโทรทัศน์เดียวกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฮะ
ไปถึงนี่ก็จะคุยแต่เรื่องเดียวกันไม่มีพูดอะไรให้ระเคืองหูอยู่แล้วไปถึงก็
ครับ
เรียกได้ว่าผสมลงกันได้เต็มที่เลยนะครับก็เชิญชวนซึ่งถ้าดูในภาพเนี่ยเป็นภาพเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรอย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงที่หนึ่งหาตั๋วเครื่องบินยากที่สุดหาโรงแรมพักยากที่สุดมีเพียงแค่เจ็ดวันใน
ครับ
หนึ่งสัปดาห์ในหนึ่งปีเท่านั้นที่จะไปชมได้เพราะว่าพอครบเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยเขารื้อของพวกนี้ทิ้งหมดเลยไม่เหลือเก็บไว้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องไปเที่ยวกันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตไปดูความสวยงามของ
ครับ
น้ำแข็งของหิมะที่เข้ามาทำเป็นตุ๊กตามาทำเป็นเมืองทั้งเมืองเรามีโอกาสไปชม Snow Festival หรือเทศกาลหิมะเนี่ยทั้งตอนเช้าแล้วก็ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน
ครับ
กลางวันก็จะสวยแบบหนึ่งนี่คือภาพตอนกลางวันกลางวันก็จะขาวสวยพอกลางคืนเนี่ยพอเขาใส่ไฟใส่แสงสีเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนี้พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทซึ่งชนะเลิศ เมื่อหลายปีก่อนนะฮะในการแกะสลักน้ำแข็งที่โน่นนะครับอันนี้ฝีมือคนไทยนะฮะ
ฮะ ครับ ฮะ
ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะฮะหลายท่านอาจจะเคยไปแล้วนะครับแล้วก็หลายท่านอาจจะเคยไปในช่วงใบไม้ผลิหรือว่าช่วงหน้าร้อนนะครับแต่ว่าแนะนำว่า
ครับ
นอกจากไปดูงานนี้แล้วเนี่ยเมืองโอโตรุหรือไงเนี่ยนะฮะ ที่มีคลองประวัติศาสตร์เขาเนี่ย
ฮะ
ที่นั่นจะมีภัตตาคารปูยักษ์แล้วก็มีร้านค้า
อืม
ที่ โอ้ต้องบอกว่าร้านค้าที่โอโตรุเนี่ยนะฮะที่ผม ผมก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นบ่อยนะ
ฮะ
แต่เคยไปที่นั่นเนี่ยยอมรับเลยว่าเดินดูเนี่ยเพลิน
ครับ
นะฮะคือไม่ได้ซื้ออะไรหรอกแต่ดูความงดงาม
นี่ไงคลองโอโตรุที่คุณทะเกิงพูดถึงเมื่อสักครู่
นะฮะแต่ดูความงดงามของ การประดิษฐ์ประดอยสินค้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเป็นขนมเค้กเป็นคุกกี้อะไรเนี่ยนะฮะที่นั่นเนี่ยจะจะทำได้สวยงามมากแล้วก็อีก
ฮะ ครับ ครับ ครับ
เมืองหนึ่งที่เขาแยกออกไปต่างหากเนี่ย เป็นเมืองริมทะเล นะฮะคือปกติเนี่ยถ้าไป ถ้าไปทริปอื่นๆเนี่ย
ครับ
จะไปซัปโปโรกับโอโตรุ
ครับ
นะฮะเป็นหลักแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเขาแยกออกไป เมืองริมทะเลด้วยนะครับ
ครับก็ต้องไปกันให้ได้นะครับที่ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปสักครั้งหนึ่งไปดูเทศกาลหิมะกันวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับรีบโทรเข้ามาจองเพราะว่ามีเพียงแค่
ครับ
สามสิบ ที่อันนี้เนี่ยเราไม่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 มีโอกาสได้เพิ่มจำนวนมากกว่านี้เลยเพราะว่า
คือสามสิบที่เนี่ยตอนนี้เหลือสิบสองแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ คุณจะแถมหนังสือเล่มนี้ด้วยไหมสำหรับท่านที่ไป
ทางที่จองเข้ามาใช่ไหมครับถ้าเกิดใค่รที่แต่ผมว่าหลายท่านอาจจะมีแล้วสิ
ใช
<laughs> ต้องลองดูนะครับ
<laughs> ครับ
นะครับ
ก็สู่ฝันฟ้าวันใหม่นะฮะตอนนี้ก็พิมพ์ครั้งที่สองแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะ ในพิมพ์ครั้งแรกก็หมดเรียบร้อย
หนึ่งหมื่นเล่มนะครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยัง สนใจนะฮะก็ยังโทรศัพท์เข้ามา
ครับ
สั่งซื้อได้นะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่สั่งจองแล้วฮะสั่งซื้อเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลายต่อหลายรูปที่ เคยเผยแพร่ออกไปเนี่ยบางคนยัง มาถามผมว่า เอ๊ะตกลงรูปนี้ พี่ตะเกิงเป็นคนถ่ายเหรอใช่ไหมอย่างเช่นรูปรูปนี้ฮะ รูปนี้
ฮะ สี่ทานเสือใช่ไหม
ซึ่งผม ผมเนี่ยเชื่อโดยส่วนตัวผมว่า ยังไม่มีภาพไหนที่สะท้อนความเป็นสี่ทหารเสือได้ได้เท่ากับภาพนี้
ครับ
นะฮะคือเขาเดินกันมา สี่คนเนี่ยนะฮะ เอ่อเห็นคุณสกลทีพอเห็นในหนังสือบอกว่า อุ้ยรูปนี้พี่เกินเป็นคนถ่ายเหรอเพราะว่าผมเคยเอาลงใน Facebook ไปนานแล้วนะฮะ ก็แม้กระทั่งคุณ ลูกหมีนะ คุณชุมพลเนี่ยโทรมาจาก ชุมพรเลยหลังจากที่เห็นรูปนี้บอกว่า รูปนี้ดีมากอ่าอันนี้ก็ในฐานะคนถ่ายภาพก็
ครับ ก็ดีใจ
ตัวลอยตัวลอยนะฮะอ่าก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะฮะ
ครับครับ ฮะก็ รีบโทรเข้ามาอันนี้ก็สั่งซื้อได้แล้วนะครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า นอกจากนั้นสินค้าที่วางอยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชม ฟ้าวันใหม่ของเราช่วยกันช่วยสถานีของเราให้เดินหน้าต่อไปได้เนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็โฆษณาเราก็ถูกจำกัดเหลือแค่หกนาทีต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
รายรับมันก็ไม่ค่อยพอกับรายจ่ายก็อาศัยคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับช่วยกันสั่งซื้อ
ครับ อันนั้นก็ขายดีนะฮะชุดโลชั่น
สินค้าในบ้านเนี่ยครับชุด
อันนี้หมดแล้ว
ครีมอาบน้ำนะครับโลชั่นเนี่ยขายดีมากตอนนี้สั่งมาเป็นล็อตที่สองแล้วเพราะคนชอบใช้มากนะครับแล้วก็มีแชมพูมีครีมนวดคือขอให้เปลี่ยนของใช้ในบ้านเนี่ยมาเป็นของฟ้าวันใหม่ของ
ล็อตแรก
Blue Sky Direct เราเท่านั้นก็ช่วยเราได้แล้วครับ
ฮะแล้วก็
คุณเธอถือถุงข้าว
ข้าวอิ่มนะฮะคุณผู้ชมที่ยังสนใจอยู่ตอนนี้ล็อตใหม่ก็มาแล้วนะฮะ
อ่า ครับ
เอ่อเฉพาะถุง ถุงใส่เนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็ดูงดงามแล้วนะฮะแล้วก็ข้าวที่อยู่ด้านในอันนี้ก็เป็นผลงานที่คุณกรณ์จาติกวณิช
ครับ
กับบรรดา ชาวนาที่มหาสารคามนะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทำออกมานะครับ
นะครับ
ก็เรียนเชิญนะครับใครสนใจก็สั่งเข้ามานะฮะ
ครับ นะครับเชิญชวนนะครับ
นอกจากนั้นก็มีทั้งนกหวีดมีทั้งซอสนะฮะ
ซอสปรุงรสนะครับมีทั้งเสื้อเสื้อสีเหลืองก็ยังมีขายอยู่นะครับ
ซอสปรุงรส เสื้อ <laughs> ครับ
เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับวันนี้รายการของเราหมดแล้วครับคุณตะเกิงก็ยังไงพบกันใหม่นะครับ
เที่ยวหน้าเนี่ยจะมาชวนคุณผู้ชมไป รัสเซีย
ครับ
นะฮะแล้วรัสเซียเนี่ยผมก็มีรอถามพี่เศรษฐวิทย์ก่อนว่า เอ่อเรามีโอกาสไปชม สิ่งสำคัญที่ทัวร์ทั่วไปไม่ได้ชมหรือเปล่า
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็เตรียมไว้ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ
แต่รัสเซียเราไปช่วงสงกรานต์นะครับยังไงวันนี้ผมกับคุณตะเกิงลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับมัน สวัสดีครับ